อหัง ณปัสเส ขอข้าพเจ้า ณปัสเสอย่าพึงเห็น ณสุเน อย่าพึงได้ยิน พาลัง คนพาล จะและ ณสังวเส อย่าพึงอยู่ พาเรนะ กับคนพาล ณกเร อย่ากระทำ สัลปะสัลลาปัง การสนทนาปาศัย พาเรนะ กับคนพาล จะและ อย่าพึงพอใจ ณโรจเย อย่าพึงพอใจ สัลปะสัน นะครับ สัลลาปัง อัลลาปัง การสนทนา กับ พาเลนะ กับคนพาล ตถา ปะเทสุบรรดาบทเหล่านั้น ปัทสะบทว่าณสุเนความว่า ณสุนายัง อันเดียวกันนะครับ กับสุเนปัสสีอะไรพวกนี้นะครับ เคลื่อนอาหังนะครับ ณสุนายัง อย่าพึงได้ยิน กันเนหิ ด้วยหู อิเมหิ เหล่านี้ อิติว่า พาโร คนพาล วสติ อยู่ อุสุกฐานีนะนามะ ชื่อในที่โน้น อิติ ดังนี้ ปิบ้าง สโกท้าวสกาสุตวา ทรงสดับตังวจนางคำนั้นแล้ว ปุฉันโต เมื่อจะตรัสถาม การนางเหตุ พาลาทัศนี ในการไม่คบ ในการไม่พบนะครับ ทัศนะเห็นหรือว่าพบนะคนพาล ตั้งกะท่าน อิมังคาถามหะ จึงตัดคาถานี้ว่า กัสสปะ ท่านกัสสปะ พาโร คนพาล อะกรัง ได้กระทำ กิ้งอะไร เตแก่ท่าน โนหนอ ตะวาง ขอท่าน วะทะ ลงหิลบหินะครับ ขอท่านวัฏะจงบอกการนางเหตุ กัสสปะ ท่านกัสสปะ เกนะการเนนะ เพราะเหตุไร ตวังท่าน อภิกังขสิ จึงไม่ต้องการทัศนางพบภารสะคนพาลนะครับหักจติเป็นทุติยา ตถาปเทสุบรรดาบทเหล่านั้นปทานางหลายบทว่า กิงนุเต อักกรัง ความว่า มาตามารดา อุทาหุหรือปิตาบิดา มาริตาภาเรนะเข้าตรงมาริตานะครับถูกคำว่าถูกก็คือภาเรนะหรือว่าอันนะครับแปลโดยพยัญชนะ ถูกภาเรนะคนพาลมาริตาฆ่า กิงหรือ วาปนะหรือว่า พาโลคนพาล อักริได้กระทำอนัตถังความเสียหาย กิงนามะชื่ออะไรอันอย่างอื่นเตแก่ท่าน โส ท่าน อาจิขันโตเมื่อจะทูลการนังหีตัสสะสกสะแก่ท้าวสกะนั้นอาหะจึงกล่าวอิติว่า พาโรขึ้นมานะครับพาโรคนพาล ทุเมโท มีปัญญาสามนยติ ย่อมแนะนำ อนยัง สิ่งที่ไม่ควรแนะนำนิยุชติย่อมชักชวน อทุรายัง ในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ ทุนโย การแนะนำผิด ไสยโสโหติ เป็นความดีภาลสะ ของคนพาล พาโลคนพาล สัมมาวุตโตปี นะครับ ปะเรนะบุคเลนะ แม้ผู้อื่นพูด บุตโตปินะครับ สัมมาดี กุปติ ก็โกรธ โส เขาณชานาติ ย่อมไม่รู้ วินยังอุปายังอุบายสำหรับเป็นเครื่องแนะนำเตนะกรเนนะ เพราะเหตุนั้น อทัสสนังการไม่พบ ตัสสะภาลสะคนพาลนั้นสาธุ จึงเป็นความดี อิติดังนี้ ตถะปเทสุบรรดาบทเหล่านั้น ปะทะทวยสะ สองบทว่า อะนะยังนะยันติความว่า พาโล คนพาล คันหาติย่อมถือ อาการนาง สิ่งที่ไม่ใช่เหตุ อาการนันติก็คืออาการนังกวิตินะครับ ว่าเป็นเหตุ คือไขมานะครับ คือจินเตติ คิด อนัตถกรรมานิ แต่กรรมอันไร้ประโยชน์ เอวรูปานิเห็นป่านนี้อิติว่า อหังเรากตวา กัปเปสามิแปลทอดนะครับแปลเนื่องด้วยกัน จากกตวากระทำกรรมานิ กรรมทั้งหลายปานาติปาตาทีนี้ มีปานาติบาตเป็นต้นแล้วกัปเปสามิ เลี้ยงชีวิตตังชีวิต อิติดังนี้ ปัทสาบทว่าอทุรายังความว่า อโยเชตวาไม่ประกอบ สัทธาธุระศีลธุระปัญญาธุเรสุ ในสัทธาธุระศีลธุระและปัญญาธุระ นิยุชติย่อมชักชวนอโยเค ในสิ่งที่ไม่ควรประกอบ ปัทสาบทว่าทุนโยความว่า ทุนโยวะการแนะนำผิดวะเท่านั้น ไสยโสโหติ เป็นความดีตัสสะภาลสะของพาลนั้น โสภาโล คนพาลนั้น คันหาติ ย่อมถือเอาเอวังอย่างนี้อิติว่าเข้ามาในเลขไหนนะครับ อันนี้เป็นตัวประธานนะครับออกสำเนียงตัวนี้ก่อนนะครับการ สมาทายะอันนี้เป็นยุปัจจัยนะครับออกการตัวประธานการนะครับออกแค่สำเนียงตัวประธาน การสมาทายะการสมาทาน ปัญจ ทุศีลกัมมานิ สมทานประพฤติกรรม คือเครื่องคือโทษเครื่องทุ ศีลทั้ง5ประการ วะ เท่านั้น ไสโย เป็นความดีเอาใหม่นะครับ ออกตัวประธานตรงนี้นะครับออกสำเนียงการแล้วก็แปลอาบมานี้นะครับ การสมทายะสมทาน วัตนะ วัตตะเนี่ยนะครับ ประพฤติ ทุศีลกัมมานิประพฤติ ทุศีล5ประการปัญจ5ประการไสโย เป็นความดี ว่า อีกอย่างหนึ่ง โสภาโล คนพาลนั้นขึ้นมานะครับตัวประธาน โสภาโลคนพาลนั้น ทุนโย เป็นผู้อันบุคคลแนะนำได้โดยยากคือไขมานะครับ เนตุมะสกุนโยโหติ เป็นผู้เกณจิอันใครๆไม่อาจเพื่อจะแนะนำหิตาปฏิปติยาในข้อปฏิบัติที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลได้ ปัทสะบทว่าสัมมา คือ พุทโตปิโยกปะเรนะบุคเลนะมานะครับ ผู้อันปะเลนะบุคเลนะหรือว่าอันเยนะบุคเลนะผู้ถูกคนอื่นวุตโตปิ แม้กล่าวแล้ว เหตุนา ด้วยเหตุคือการณีนะ ด้วยการ ปัทสะบทว่าไม่ได้ยังความว่า โสภาโลคนพาลนั้นณชานาติย่อมไม่รู้จัก อาจาระวินิยัง วินัยคืออาจาระ เป็นต้น นะวินัยคืออาจาระ เอวังอภิกมิตัพพังอิติอาทิกังอันเป็นต้นว่า พึงก้าวกลับเอวังอย่างนี้ จะและณสัมปติชติณสัมปติชติ ย่อมไม่ยอมรับโอวาทางโอวาท ปะททวยสะสองบทอิติว่าสาธุตัสสะความว่า เอเตหิกรเนหิด้วยเหตุเหล่านี้ อัทสนัง การไม่เห็นภารสะ คนพาลเสีย เอวะเลย สุนทรังโหติจึงเป็นความดี ตาปโส ดาบท คันหันโต เมื่อจะรับ อัญญังวรังพรข้ออื่นปุณอีกอาหะจึงกล่าวอิติว่า อาหังข้าพเจ้าปัสเส พึงพบทีรังแต่บัณฑิต สุนีพึงได้ยินทีรังแต่บัณฑิต สังวเส สหสังวเสพึงอยู่ร่วม เทเรนะกับบัณฑิต กะเล พึงกระทำ สัน อันลาปะสันลาปัง การเจรจาปาศัย ทีเรนะ กับบัณฑิต ต่างนั้น จะและ โรจี พึงพอใจ ตั้งอันลาปะสันลาปัง การปาศัยการเจรจาปาศัยทีเรนะ กับบัณฑิตต่างนั้นสโกท้าวสกะ ปุชชิจึงตรัสถามอิติว่า กัสสปะท่านกัสสปะทีโรบัณฑิต อักรังได้กระทำกิงอะไรเตแก่ท่านนุหนอ ตวังท่านวัฏะจงบอกกรณังเหตุ กัสสปะท้าวกัสสปะ ท่านกัสสปะ เกนะกรณีนะเพราะเหตุไร ตวังท่าน อภิกังคสี จึงปรารถนาทัศนัง การพบ ธีรสะแต่บัณฑิต อิติดังนี้ ตาปโสดาบทอาหะ ตอบ อิติว่า ทีโรบัณฑิต นะ นยติก็คือติอันตินะครับ แต่ว่าเวลาเข้ารูป ฉันนะครับใช้เป็นตีได้นะเสียงสั้นเป็นเสียงยาวได้ นะนยันตีย่อมไม่แนะนำอนยัง สิ่งที่ไม่ควรแนะนำนยุชันติ ย่อมไม่ประกอบอธุรายังในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ สุรโยการแนะนำดี ไสยโส เป็นความดี ตัสสะ ทีรัสสะของบัณฑิตนั้น โสทีโร บัณฑิตนั้น อัญเยนะบุคเลนะ บุตโต อันผู้อื่นบุตโตกล่าว สัมมา โดยชอบ นะกุปตินะกุปติย่อมไม่โกรธ โสบัณฑิโตบัณฑิตปชานาติ ย่อมรู้ถึง วินยังอุปายังอุบายเป็นเครื่องแนะนำสมาคโมการสมาคม เตนะทีเรนะกับบัณฑิตนั้นสาธุโหนติ จึงเป็นความดี หิ แท้จริง บัณฑิตาทัศนัมปิ แม้การพบบัณฑิตสุขังโหนติเป็นเหตุนำสุขมาให้ ตุส่วนว่าภารทัศนัง การพบคนพาลทุกขังโหนติเป็นเหตุนำทุกข์มาให้ เตนะเพราะเหตุนั้น สกเทวินท วัตถุมหิ ในสกเทวินทวัตถุ ภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหะจึงตรัสอิติว่า ทัศนางอริยานางทัศนางตัวประธานนะครับการพบ อริยเจ้าทั้งหลาย สาธุโหนติเป็นความดี สันนิวาโสการอยู่ร่วม อริเยหิ กับด้วยขึ้นมานะครับอริเยหิกับด้วยพระอริยเจ้าทั้งหลาย สุโขโหติเป็นเหตุนำสุขมาให้สทา ทุกเมื่อ บุคโล บุคคล สุขีสิยา พึงมีความสุขนิจจังเนืองนิดได้ หิ นะ เนืองนิดได้ อาทัสเนนะ เพราะการไม่พบพาลานัง พวกคนพาล ตถาปเทสุบรรดาบทเหล่านั้น ปัทสะบทว่าอริยานาง ความว่า ภิกขเว ภิกษุทั้งหลาย ทัศนังการพบ สัพปริสานางสัตบุตรทั้งหลาย คือบัณฑิตานัง บัณฑิตทั้งหลายพุทธาทีนังมีพระเจ้าเป็นต้น สาหุ เป็นความดีคือสาธุ ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ได้แก่สุนทรังไขนะครับสามตัวนี้ไขนี้นะครับ สุนทรังเป็นความงาม อัตโถอธิบายอิติว่าก็คือสุขังกับอิติแปลง ติเป็นตยะนะครับ อัตโถอธิบายอิติว่าสุขัง นำความสุขมาให้ นะ ไม่ใช่ ทัศนังแต่การพบเตสังอริยานัง แต่พบอริยเจ้าเหล่านั้น เกวลังอย่างเดียวเอวะเท่านั้น อัตโข ที่แท้ นิสีธนาทิภาโวปิ แม้ภาวะมีการนั่งเป็นต้น เอกฐานีในที่เดียวกัน เตหิอริเยหิสัตถิงกับ พระอริยเจ้าเหล่านั้น สาธุเอวะ สาธุเยวะก็เป็นความดีเอวะเหมือนกัน อิติเพราะเหตุนั้น ภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหะจึงตัด วัจนังนะครับอาทิง จึงตัด วัจนังพระลำดัสอิติว่า สันนิวาโส การอยู่ร่วม อิติดังนี้อาทิงเป็นต้น ปัตสะบทว่าอทัสเนนะ คือ ปทัสสะบทว่าอทัสเนนะ คืออทัสนะเหตุเพราะเหตุการไม่พบ ปทัสสะบทว่าสุขีแปลว่าสุขิโตบุคโล บุคคลพูดถึงความสุขนะครับสุขะ กับอิโตนะครับแปลว่าถึง ปาโถบาลี อิติว่าสุขังอิติดังนี้ปิก็มี หิ แท้จริง ภาละทัสสีบุคโลบุคคลผู้มีปกติพบคนผ่านกโรนโต ทำตามภาละวัจนังทำตามคำของคนผ่าน ทุกขังปปโปติ ย่อมประสบทุกข์ ตุส่วนว่าบัณฑิตทัสสีบุคโลบุคคลมีปกติพบบัณฑิต บัณฑิตวัจนังกโรนโตกระทำตามคำของบัณฑิต สุขขังปปโปติ ย่อมประสบสุข จะก็ เอทะ ปัพเพ ในข้อเอถะนี้ วิผันติกะภิกขุ มี วิผันติกะภิกขุทัศนางนิทัศนางเป็นอุทาหรณ์